สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูเมย์เหมือนเดิมค่ะ เรื่องที่เรากำลังจะเรียนวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเกิดลมค่ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เราไปอยู่ที่ชายทะเลนะคะ มันก็จะมีลมแรงๆนะคะ มาปะทะหน้าเราตลอดเวลา หรือเวลาที่หน้าหนาวนะคะ หรืออยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ก็จะมีลมพัดเย็นๆมาให้เราได้คลายร้อนกันตลอดเวลาเลย มันเป็นเพราะอะไรวันนี้มีคำตอบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงค่ะ สำหรับการเกิดลมนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ เป็นการแทนที่ของอากาศเมื่อบริเวณหนึ่งนะคะ เป็นอากาศร้อน อากาศร้อนตรงนี้นะคะ มีความ กดอากาศต่ำนะคะ หรือว่าอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะมีการลอยตัวขึ้นสูงค่ะ เพราะว่าไม่มีการกดอากาศนะคะ และอีกบริเวณหนึ่งนะคะที่เป็นอากาศเย็นค่ะ ก็จะมีความกดอากาศเนี่ยสูงมากๆทำให้อากาศนะคะลอยตัวลงมาต่ำค่ะ ก็อากาศเย็นตรงนี้นะคะ มันก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปแทนที่อากาศร้อนเมื่อกี้นี้ที่ลอยตัวขึ้นสูงนั่นเองค่ะทำให้บริเวณนะคะของคนที่อยู่ตรงอากาศร้อนนะคะ ได้รับอากาศเย็นนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การเกิดลมก็คือการเคลื่อนตัวมาแทนที่ของอากาศนั่นเองค่ะ แทนที่อากาศร้อนที่มันลอยตัวขึ้นสูง อากาศเย็นก็จะมาเคลื่อนตัวมาแทนที่ทำให้เราได้รับอากาศเย็นนั่นเองค่ะสำหรับลมนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกนะคะ เป็นลมที่เกิดประจำเวลาจะเกิดขึ้นทุกๆวันค่ะ กับสองลมที่เกิดประจำฤดูค่ะ เราไปดูอย่างแรกกันนะคะว่ามันเป็นยังไงค่ะสำหรับอย่างแรกนะคะ จะเป็นลมที่เกิดขึ้นประจำเวลานะคะ จะเกิดขึ้นในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะสำหรับลมชนิดแรกนะคะก็คือลมบกนั่นเองค่ะ เขาบอกว่านะคะ ลมบกเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนค่ะ เพราะว่าบนบกของเรานะคะ ในเวลากลางคืนจะมีอากาศที่เย็นกว่าในทะเลนั่นเองค่ะ พออากาศบนบกที่เย็นกว่าในทะเลนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนตัวไปแทนที่อากาศร้อนที่อยู่ในทะเลค่ะทำให้บริเวณทะเลนะคะ ได้รับอากาศเย็นนะคะ หรือว่ามีลมพัดออกมาจากบนบกเขาก็เลยเรียกว่าลมบกค่ะ ซึ่งชาวประมงนะคะจะใช้ประโยชน์จากลมบกตรงนี้นะคะ ในการ ใช้ออกเรือไปหาปลานั่นเองค่ะสำหรับลมประเภทที่สองของลมประจำฤดูนะคะ ก็คือลมทะเลนั่นเองค่ะ ลมทะเลนะคะจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันค่ะ เพราะว่าเวลากลางวันนะคะ พื้นดินนะคะ หรือว่าพื้นทรายเนี่ยจะได้รับอากาศร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ได้ดีกว่าน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บนบกของเรานะคะ ในเวลากลางวันมันก็จะร้อนใช่ไหมคะ ทำให้บริเวณบนบกของเรานะคะ มีความกดอากาศที่ ต่ำมากๆนะคะ ก็ทำให้อากาศร้อนของเราลอยตัวขึ้นไปสูงขึ้นค่ะ พอบริเวณที่ในทะเลนะคะ มีอากาศเย็นค่ะ ความกดอากาศมันก็จะต่ำบริเวณอากาศเย็นที่อยู่ในทะเลนะคะ มันก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่อากาศร้อนที่อยู่บนบกทำให้เวลากลางวันนะคะ เราจะได้รับลมทะเลเย็นๆบริเวณบนชายฝั่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะประโยชน์ของลมทะเลในช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวประมงนะคะ ไว้เวลา ทำนำเรือนะคะกลับเข้าฝั่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลมบกกับลมทะเลมีประโยชน์สำหรับชาวประมงมากๆนะคะ เอาไว้ในการออกหาปลาในเวลากลางคืน และเวลากลางวันหรือช่วงเช้านะคะ เขาก็จะใช้ลมทะเลนะคะในการนำเรือกลับเข้าฝั่งนั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับลมบกกับลมทะเลง่ายไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูเมย์ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ